กูไม่แคสอยู่กัน 10K นี่คือ dark trap ให้พวกมึงไปเช็คเองนี่คือรันเวย์ที่พวกกูน่ะทำเองเอาดนตรีมาบรรเลงอยู่บ้านนอกแม่งไม่เย็นเหมือนอยู่ที่LA ตอนอยู่บ้านนอกกูดูดกันแก๊สมึงไม่มีเงินตัวกูไม่แค่ตอนอยู่บ้านนอกไม่มีคนมาแลฟันไปก็จะมีเงินเป็นแสนที่แต่ธนบัตรตอนนี้มึงไม่ดู you not funny and you not cool กูอยู่บ้านนอกแต่นี่มึงไม่อยู่กูบอกไปแล้วพวกมึงไม่เคยรู้กูเป็นแบบ star ตอนนี้ปืนก๊อกล้อปืน AR ตอนอยู่ในผับเมียงก็เซมากูอยู่บ้านนอกนะไม่ใช่เมกากูอยู่กับจีกูดูกันแต่ปุ้นพวกมึงเป็นใครพวกกูน่ะไม่คุ้น yes sir my G พวกมึงไม่รุ่นกูอยู่ในห้องกูดูกันแต่ปุ้น
เกียรติกายก็มาจากศูนย์จนตอนนี้กลายมาเป็นหนึ่งผู้คนลุมด่ากันเป็นร้อยๆก็ไม่สนใจไม่คำนึงเพราะการกระทำสำคัญกว่าพูดกูเลยไม่สนใจคำมึงเพราะมึงไม่โดดไม่เด่นอะไรกูเลยไม่อยากจะจำมึงอะไรที่มันไม่รุ่งกูก็แค่เปลี่ยนวิธีการกูก็แค่ทำไปเลยแบบไม่ต้องคิดเพราะกูไม่ชอบพิธีการก็แค่ไม่อยากจะนอนโง่ๆแล้วรอให้ลาเป็นวิญญาณขอแค่ตัวกูได้ทำก็พอกูไม่ต้องการเป็นตำนาน
Yeah อ่ะ
Yeah.
กูมันต้องการเป็นตำนาน yeah กูมันต้องการเป็นอาจารย์ yeah พวกกูยังคงทำ yeah กูยังคงพลัง yeah ตอนนี้กูมองอยู่สตู yeah ตอนนี้กูหายอยู่สตู yeah อ่ะกูไม่อยากจะพูดอะไรพวกกูน่ะมองในสตู yeah อ่ะพวกกูทำเพลงในสตูพวกกูมองในสตูอยู่กับแก๊งในสตู yeah อ่ะสกี้ อ่ะพวกกูอยู่ในสตู shit yeah แต่กระเป๋ากูมี shit yeah พวกกูมีปืนและไม้จี แต่พวกกูนั้นไม่มีดี พวกกูฟรีสไตล์ในสตูดิโอแต่พวกมึงนั้นไม่ได้อยู่ในแก๊งมึงไม่ต้องมา no ไอสัตว์ พวกมึงไม่ต้องมา no yeah.
That for real bro มึงคิดว่ามึงเก่งแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลยฮะมึงทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำซากจนตัวกูนั้นไม่ get มังปืนนี่ตัวมึง fake นี่ตัวมึงโชว์อย่ามาทันลำให้หำพี่ของกู17 TS ตัวมึงนั้นอาจจะโดนฟัน อาจจะโดนยำอาจจะโดนฟัน อาจจะโดนกูฟันอ่ะอาจจะโดนกูลำอ่ะที่พวกมึงไม่ทำแต่พวกกูนั้นทำที่ตัวมึงไม่จำแต่ตัวกูนั้นจำ I have item I not selling เรื่องที่มึงพูดมันนั้นไม่จริงงานที่กูทำมันอยาก fucking กูอยากนั่งเบนซ์นะไม่ใช่นั่งวิน yeah กูอยากนั่งเบนซ์นะไม่ใช่นั่งวินโอ้ Someday I will buy a Benz ตอนอยู่บ้านนอกกูดูดกันแก๊สมึงไม่มีเงินตัวกูไม่แค่ตอนอยู่บ้านนอกไม่มีคนมาแลฟันไปก็จะมีเงินเป็นแสนที่แต่ธนบัตรตอนนี้มึงไม่ดู you not funny and you not cool กูอยู่บ้านนอกตอนนี้มึงไม่อยู่กูบอกไปแล้วพวกมึงไม่เคยรู้กูเป็นแบบ star ตอนนี้ปืนก๊อกล้อปืน AR ตอนอยู่ในผับเมียงก็เซมากูอยู่บ้านนอกนะไม่ใช่เมกากูอยู่กับจีกูดูดกันแต่ปุ้นพวกมึงเป็นใครพวกกูน่ะไม่คุ้น yes sir my G พวกมึงไม่รุ่นกูอยู่ในห้องกูดูดกันแต่ปุ้น Yeah smoking shit man come on.